พวกแกสองคนอ่ะ เป็นผู้ชาย
แบบนี้โอเคดีมันก็แค่นี้นะ เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมา ไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna อยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอทีใจฉันบอกว่ากำลัง
พวกแกสองคนอ่ะ เป็นผู้ชายเต้นอะไรก็หลองกองแกงอยู่นั่นแหละ
นี่โลกมันเปิดไปถึงไหนตอนไหนแล้ว แกไม่ลองเปิดใจบ้างวะ
แล้วทำไมอ่ะก็ฉันไม่ชอบ
ก็เขาเป็นตัวของตัวเองเขาเลือกที่จะเป็นแบบนี้ ทำไมอ่ะ
ก็ฉันไม่ชอบไง
แกคิดว่าแกเป็นหัวหน้าทีมแกจะพูดอะไรก็ได้ ไม่นึกถึงความรู้สึกคนอื่นบ้างเหรอ
พี่มิงเกิดเรื่องแล้วทีมซ้อมเต้นทะเลาะกันใหญ่เลยค่ะ เธอไปดูให้หน่อยได้ไหมคะ โอเค โอเคไปไปไป
เขาทะเลาะกันเพราะเต้นไม่ถึงลายผู้ชายค่ะเขาเต้นออก
เราก็เลยไม่ชอบใจใคร
โจมั่นใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะ
ทะเลาะกันเหรอ
พี่ดูดิ พูดอะไรไม่เกรงใจความรู้สึกเพื่อนเลยอะ
อุ้มเล่าให้ฟังหมดแล้ว เพื่อนเราก็เป็นแบบเนี้ย แล้วเพลงมันก็เป็นแบบนี้ มันต้องออกมาให้มันเป็นลายเต้นแบบนี้ เราจะบอกว่าไม่ชอบไม่ได้ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเว้ย
ก็หนูไม่ชอบพี่ ก็ดูเต้น
ขอมือหน่อย แบอย่างนี้ เราไม่ชอบนิ้วไหนในมือเนี่ย
พี่ก้อย
ตัดทิ้งได้ไหม ตัดทิ้งเลยตอนนี้
บ้าเหรอพี่ ถ้าหนูตัดหนูกลายเป็นผู้ชายดิ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แล้วเราตัดทิ้งได้ไหม เขาก็เพื่อนในทีม เราก็เปิดใจหน่อยดิ โลกมันเปิดกว้างแล้วนะเว้ย ใจเย็นๆ อดทนหน่อย เราจะเอาความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้ เราต้องฟังคนอื่นหน่อย ลองเปิดใจให้พี่หน่อยได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
แล้วก็คุยกันทีหลังนะ ทั้งสองคนเลย ห้ามวีนด้วย โอเค ไว้พี่พาไปคุยกับที่ปรึกษา เราใจเย็นๆก่อน โอเคไหม อย่าเพิ่งทะเลาะกันตอนนี้ โอเคไหม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
แพ้ถ้าสอบเสร็จแล้วเรากลับกันไหม
ไม่ได้ แกต้องกลับกับเขาดิ
อ๋องั้นเรากลับด้วยกันเลยไหมไปคาเฟ่กันก่อน
ขอโทษนะอายโกรธเราไหม
ไม่โกรธหรอกวันนั้นที่เราโมโหใส่ต้ามันแค่หมั่นไส้ต้าเฉย
งั้นเราไม่โกรธกันแล้วนะ
ๆอืมมันไม่มีอะไรน่าโกรธหรอกแต่ว่าก็จะปิดเทอมละเดี๋ยวไม่ได้เจอกันไม่อยากมีอะไรติดค้างอ่ะไว้เจอกันใหม่ตอนเปิดเทอม
ลองว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้าย ก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งใด บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้าง